เริ่มต้นนะครับเราจะมีปลาอยู่ สาม แบบนะครับ อันนี้เป็นแบบชนิดที่หนึ่ง นะครับ เราก็ปล่อยปลาลงไปให้เหมือนกับว่ามันอยู่ในธรรมชาติของมัน นะครับ ต่อไปเป็นปลาแบบชนิดที่สองที่จะอาศัยอยู่ข้างล่างพื้นล่างของสระ นะครับ แล้วก็ปลาแบบชนิดที่สามที่จะอาศัยอยู่บริเวณผิวน้ำนะครับ คราวนี้เนี่ย หน้าที่ของเราก็คือว่าเราเป็นนกนะครับ นกในที่นี้จะมีปากอยู่ หลายๆแบบด้วยกันนะครับ สามแบบในที่นี้ นะครับ แบบแรกจะเป็นแบบปกตินะครับ เหมือนกับที่โชว์อยู่ตอนนี้นะครับ แล้วแบบที่สองจะเป็นปากแบบปากสั้น นะครับ แล้วก็ แบบที่สามคือปากแบบปากยาว นะครับ โดยตอนเริ่มแรกนะครับ เราจะให้ในรุ่นพ่อแม่เนี่ยเป็นปากแบบปกติหมดเลยนะครับ แล้วใช้ขันตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนกระเพาะที่ใช้ในการกิน ปลานะครับ เราจะมีเวลาทั้งหมด สิบ วินาที นะครับ ในการจับปลาโดยที่จับได้ทีละตัวเท่านั้น นะครับ ต่อครั้งนะครับ แล้วดูซิว่า สิบ วินาทีเนี่ยจับได้มากสุดเท่าไหร่ ทำทั้งหมด สาม ซ้ำแล้วดูว่าค่าเฉลี่ย นะครับ เป็นอย่างไรบ้าง หลังจากนั้นนะครับ พอเราเป็นรุ่นลูกนะครับ และเรารู้ว่าปากของเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ ใน สิบ วินาทีเราก็จะมาจับแข่งกันเหมือนกับในภาพที่โชว์ให้ดูในที่นี้นะครับ ผลที่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นจากในรุ่นลูกที่มีปากลักษณะแตกต่างกัน อย่างที่เราเห็นในภาพว่าจับปลาได้เท่าไหร่นะครับ ใช้เวลา สิบ วินาทีแล้วก็ทำสามซ้ำเหมือนกัน แล้วดูว่าปริมาณของปลาที่จับได้ในรุ่นลูกเทียบกับในรุ่นของพ่อแม่แล้วเนี่ย เป็นอย่างไร น้อยกว่ามากกว่านะครับ หรือเท่ากัน และเรามาดูว่าอัตรานะครับ การอยู่รอดเป็นอย่างไร